ครับผมสวัสดีครับวันนี้ จะมาบอก ทิปเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการซ่อม พวก แอมรถยนต์คลาส AB แล้วก็คลาส D ก็จะคล้ายๆกัน คลาส AB ทั่วๆไปเปิดมาอาการพวก ไม่ติดอะไรพวกนี้ ถ้าไม่ได้มีอะไรช็อตเสียหายฟิวไม่ขาดอะไรก็ส่วนใหญ่ก็จะมาไล่ดู <coughs> พวกกาวพวกนี้ครับ นี่ กาวที่เขาหยอดมาเนี่ย เห็นไหมครับ พวกเนี้ย บางตัว ลูกค้าซื้อไป อาจจะอยู่ในกล่องนาน กาวพวกเนี้ยเสื่อมสภาพ มันจะกัด พวกอะไรอุปกรณ์พวกเนี้ยขาเป็นสนิมขาด ค่อนข้างเยอะ ถ้าเป็นคลาส AB ก็จะไม่เป็นอะไรมากก็ไล่เปลี่ยน ขูดกาวพวกนี้ออกทำความสะอาดแล้วก็ เปลี่ยนอุปกรณ์ขาที่ผุ ก็จะกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมส่วนพวกคลาส D ก็บางทีก็เกิดการลัดวงจรเพราะว่า เขาจะมีไฟสูงกว่า เนี่ยพวกนี้ครับกาว ที่เขาหยอดมาเนี่ย ยี่ห้อธรรมดาทั่วไปเนี่ยจะเจอบ่อยมากเลย กาวจะกัดพวกอุปกรณ์พวกนี้พอกาวเสื่อมสภาพจะทำให้เกิดการลัดวงจร ที่เจออยู่บ่อยๆ กรณีที่เสียเอง ไม่ได้ไปทำมันช็อตหรือว่าเปิดอัดมากใช้งานเกิน กำลังอะไรพวกนี้ อันดับแรกๆก็จะดูพวกนี้กาวเปิดฝามาก็จะเห็นชัดแล้วก็พวกคลาส AB ก็จะมีเนี่ยวอลลุ่มพวกนี้ครับเสียง ไม่เท่ากัน ค่า K จะลดลงหรือว่าเกิดความสกปรกภายในถ้ามีก็เปลี่ยนได้เลยครับถ้าวัดแล้วค่า K ไม่เท่ากันแต่ละขาเวลาวัด แล้วก็สวิตช์เนี่ยจุดอ่อนหลักๆของเขาเสียงมาไม้หายของคลาส AB ทั่วๆไปเนี่ยครับ สวิตช์พวกเนี้ยสกปรกมีก็เปลี่ยนได้เลยครับตอนนี้มีขายทั่วไปทั้งใน Shopee ก็มี Lazada ก็มี ถ้าใครมีแหล่งอยู่แล้วก็เปลี่ยนได้เลยครับ สำหรับช่างมือใหม่ มือเก่า ใครรู้แล้วก็ผ่านเลยนะครับ อันนี้ก็มาแนะนำ เป็น ความรู้เล็กๆน้อยๆสำหรับคนที่เคยเจอการมาแล้วก็ตามนั้นนะครับทำได้เลย ใครอยากฝึกอยากลองทำดู เพราะอะไรก็หาซื้อกันได้ง่ายตอนนี้ พวกคลาส AB ก็ไม่มีอะไรมากก็จะประมาณนี้ ถ้าไม่ได้มีการช็อตรุนแรงเสียหายก็จะ เกิดจากพวก กาวเสื่อมสภาพอันนี้ค่อนข้างใหม่เลยนะแอมตัวนี้ อันนี้ก็เกิดจาก กาวเช่นกันตรงนี้ ขา R ผุ อาจจะเป็นความชื้นหรืออะไรไม่ได้คุณภาพอะไรพวกนี้ มันก็จะส่งผลทำให้ เกิดความเสียหายในตัวของมันเอง วันนี้ลูกค้าก็ส่งมาก็ยังสภาพดียังใหม่ เป็นยังสวยงามอยู่แต่ว่า อุปกรณ์ผุ R เป็นสนิม มีหลายตัวเลยครับ อาการไฟไม่เข้าตัวนี้ ก็ละเอียดเปลี่ยนอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวรอประกอบ เทสอีกทีหนึ่ง โอเคขอบคุณมากครับถ้าใครสนใจก็ กดติดตามไว้ได้เรื่อยๆเดี๋ยวมีเวลาจะทำคลิปไว้ให้ชมเรื่อยๆครับเพราะไม่ค่อยมีเวลาซ่อมมาเปิดร้านมาก็นานแล้วแต่ว่าไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปสักเท่าไหร่ โอเคครับสวัสดีครับ